สวัสดีสบายดีเพื่อนๆมาแบบรอยยิ้มสดใสนะคะ วันนี้จะมาชี้แจงต้นมังคุดอ้าวแนะนำเลยพญาหนวด เห็นว่า เอฟ ซีบอกว่า
พูดจบยัง
จบแล้ว
สวัสดีครับ ผมพญายหนวดจากช่องแม่น้องไอติมลุยสวนครับ วันนี้ คืออย่างแน่บ่เห็นหน้าครับ วันนี้พ่อใหญ่หนวดหรือแม่น้องอาติม
น้องไอติม
ลุยสวน จะมาชี้แจง มันมีอยู่กรณีหนึ่งนะครับ มันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่ง มันเป็นคลิปสั้นของแม่น้องอาติมที่ทำอยู่ไปแล้วแล้วบอกว่าอ่ามีมีช่วงหนึ่ง ราคามังคุดเขามีอยู่ราคา เก้าสิบ บาท แล้วมาอีกวันหนึ่งราคาเขาเหลืออยู่ สี่สิบ บาท เป็นมังคุดที่ลงหวบลงทั้งเดียวเลย ทีนี้แม่น้องอาติมก็มาบอกว่า <laughs> ว่าวันนี้มังคุดราคามันถูกจะมาตัดต้นมังคุดทิ้งดีกว่าดีไหมมันราคามันถูก อ่านี่นี่นี่ต้นนี้นะครับ พี่น้องอ่านี่นี่รอยรอยตรงนี้ที่แม่น้องอาติมเป็นคนตัดวันนั้นเอาแม่น้องอาติมเอาเลื่อยเลื่อยมาโชว์ที่เอาเลื่อยมาโชว์ที่ มามาตัดวันนั้นนะครับอ่าแม่น้องอาติมยืนอยู่ฝั่งนู้นเอาเอาให้ตรงๆเลยนะครับ
วันนั้นน่ะ
ยืนอยู่ฝั่งนู้น
วันนั้นเราไม่ได้เรามาทำคลิปเฉยๆนะเพื่อนๆ
แต่แต่มุมกล้อง แต่แต่มุมกล้องไม่ได้นะมุมกล้องมันอยู่ฝั่งนู้นแต่แต่เราเอาให้ดู
เนี่ย
วันนั้นเรามาทำคลิปเฉยๆนะครับเราเรามาทำคอนเทนต์พูดง่ายๆคือว่า
ตรงนี้แหละ จ้ะ อ่า
อ่าเราเรา เราจะตัดมังคุดแต่ที่ที่ที่แน่ๆเราตัดไม่ขาดหรอกครับแต่บางท่านมันมีบางท่านนะมีบางท่านมาบอกว่ามันไม่ใช่ต้นมังคุด แต่บางท่านก็บอกว่าอ่ายังไงก็ไม่ใช่ต้นมังคุดต้องขอบอกตามตรงเลยนะครับ อ่ามองครับบางวนนะครับแม่น้องไอติมขึ้นไป ครับมองขึ้นไปเลยนะครับ
เนี่ยต้นมังคุดจริงๆนะ เอฟ ซี นี่ต้นมังคุดนี่จะให้ดูใบมันจริงๆ
เอาใบลงมาดูเลยครับ
ไหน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 จะหักใบก่อน อ้าว แต่ต้นนี้มันไม่เป็นลูกเลย
นี่คือใบมังคุดนะครับเป็นใบมังคุดจริงๆนะครับเป็นใบมังคุดจริงๆนะครับเราเราเราขอโทษด้วยนะครับวันนั้นเราไม่ได้ถ่ายให้ท่านดูต้นมังคุดอ่าสำหรับที่ที่อยู่ข้างหลังฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะชูมให้ดูนะครับ ไปเลยนะครับมีแต่ต้นมังคุดเลยนะครับฝั่งนู้นคือต้นมังคุดทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าสำหรับวันนั้น ทำไมถึงมาชี้แจงและจะจะจะให้ดูนะครับพี่น้องครับอ่าจะชี้แจงให้ดู นี่คือคลิปคลิปคลิปวันวันนั้นที่ที่บางท่านก็พูดเนี่ยนี่คือคลิปนี้นะครับ <laughs> นี่คือคลิปนี้นะครับ อ่าต้องขอโทษท่านด้วยนะครับวันนั้น วันวันวันนั้น <laughs> เราทำเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับ
เมื่อวานนี้ขายได้เก้าสิบห้าบาท
แต่สำหรับที่ที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นต้นมังคุดจริงๆนะครับไม่ใช่ต้นกระถินนะครับ
วันนี้ เหลือสี่สิบบาท
แล้วแล้วเราก็ไม่ได้แหกตาท่านนะครับมันเป็นต้นมังคุดจริงๆครับอะไรครับ
พ่อน้องไอติมเห็นน้องไอติมขอพูดหน่อย อีกก่อน เราเราขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาติชมเรานะทุกคนเราไม่โกรธเลยว่ามาติมาเลย เออแม่น้องไอติมน้อมรับพูดก็พูดไม่ชัดเนี่ยแย่งกันพูดอยู่สองคนนี้ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมมานะคะพูดอะไรก็พูดไปเลยแบบเราไม่ไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้ซ้อมอะไรเลยอ้าวพญาหนวดเรามาตัดต้นมังคุดเนี่ยว่าจะตัดไม่ใช่เหรอ
อ่า เดี๋ยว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 ต้องต้องต้องขอชี้แจงก่อนทำไมถึงตัดต้นมังคุดลงครับแปลงนี้จะตัดลงจริงๆนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับแปลงนี้เราจะทำการปลูกทุเรียนเพราะแปลงนี้มีมังคุดอยู่แค่สิบกว่าต้นเองพื้นที่มันก็เกือบสองไร่ ไอ้ไอ้จุดนี้นะจุดนี้นะแต่บอกตามตรงที่สวนของสวนของแม่น้องไอติมที่ที่อยู่ตรงนี้มังคุดทั้งหมดมีอยู่เจ็ดร้อยกว่าต้นแต่ตรงนี้มันเป็นมังคุดแล้วก็มีต้นสตอแต่ต้นสตอเราตัดออกไปแล้วทีนี้จะเหลือแต่ต้นมังคุดแต่ทีนี้ต้นมังคุดต้นนี้ที่มีปัญหานะครับพี่น้อง
เนี่ยเราจะปลูกทุเรียน
ไอ้รอยตัดตรงนี้วันนั้น มันเป็นคลิปที่ให้ดูเมื่อกี้นี่เป็นคลิปคือว่าเราทำประชดเรื่องราคาของมังคุด
จ้า เรื่องราคาแต่ว่าเราจะต้องตัดอยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่เราลงทุเรียนเนี่ยมันใกล้กันเนี่ยเราจะต้องตัดทิ้งอยู่แล้วตรงนี้นะทุกคนนะ นะคะตำพูดตัดอยู่แล้ว
แต่แต่ที่แน่ๆแต่ที่แน่ๆอ่าเดี๋ยวเราจะตัดให้ดูเลยนะครับอ่าเราจะตัดให้ดูเลย แต่ที่นี้มันมีปัญหาอีกอยู่ในคลิป <laughs> เขาว่าเสียงเครื่องยังไม่ได้ดึงเครื่องเลยแต่แต่เสียงเครื่องมันดังไปซะแล้วมันเป็นที่ท่อกล้องของพ่อน้องกับพ่อพ่อใหญ่หนวดนะกล้องเราไม่นั้นวันนั้นแม่น้องไอติมยืนอยู่ยืนท่านี้แหละเนี่ยเอาจะตัดต้นไม้จะขึ้นไปทำไม
อ้าว
แม่น้องไอติมสอยลูกมังคุดลงมาดูสิมันใช่มังคุดจริงไหม
นะเพื่อนๆดูด้วยกันนะคะ
นั่นแหละครับต้นข้างหลังแม่น้องไอติมนั่นแหละครับต้นที่มีปัญหาครับ <laughs> วันนั้นเราไม่ได้ถ่ายให้ท่านจบ่
นี่จ้ะ นี อันนี้เป็นลูกมังคุดนะคะ
ไอ้นี้คือลูกมังคุด
เอฟซีคะมังคุดเขาจะเป็นต้นนะคะมังคุดเขาไม่ได้เป็นเครือนะคะ
อ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่าย
เพราะว่าแม่น้องไอติมก็เคยเห็นเหมือนกันที่เขาทำคลิปมังคุดน่ะเป็นเครือเหมือนมันแก้วไม่ใช่ค่ะ
พูดจบยังครับ
หลุดแล้วค่ะ
พ่อใหญ่หนวดต่อครับอ้าวนี่คือต้นมังคุดที่ต้นที่เราทำคลิปวันนั้นนะครับมันบอกตามตรงนะครับอ่ามันเป็นคลิปสั้นคลิปนี้สามารถทำได้ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับสำหรับท่านที่ทำ YouTube ท่านก็จะรู้นะครับแต่ท่านใดไม่ได้ทำ YouTube ท่านอาจจะงงหน่อยนะครับว่าทำไมถ่ายคลิปสั้นๆมาให้ดูนะครับบางทีแม่น้องไอติมไปปลูกทุเรียนให้ท่านดูไอ้คลิปนั้นมันสามารถทำได้แค่ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับมันเป็นคลิปสด
ถ้าอยากดูก็ต้องตามคลิปใหญ่เรา
หรือคลิปสั้น แต่ถ้าอยากดูบัตรเต็มเลยก็เข้าไปที่ช่องแม่น้องไอติมลุยสวนแล้วก็ไปดูคลิปใหญ่นะครับนี่ครับสภาพของต้นมังคุดที่เราจะตัดลงนะครับ อ่าอ่าแปลงนี้มีห่างๆนะครับบอกตามตรงไอ้ที่ท่านเห็นไอ้ท่อที่เราตั้งอยู่ตรงนี้มันเป็นท่อน้ำนะครับเราจะเอาดินมาลงเอาดินมาลงทำเป็นโคกหรือซาลาเปาหรือโคโคก็แล้วแต่ขั้นจะเรียกยังไงนะครับแล้วทีนี้เราจะทำการปลูกทุเรียนนะครับแต่ทีนี้เราจะทำการตัดต้นมังคุดนี้ออกนะครับพี่น้องครับ เราต้องขอโทษวันนั้นด้วยนะครับคลิปวันนั้นทำให้ท่านสับสนนะครับบางท่านก็บอกว่าไอ้ต้นนี้ไม่ใช่ต้นมังคุดบางท่านก็ว่าต้นนี้เป็นต้นกระถินบางท่านก็ว่าแหกตาท่าน
พ่อ
ไม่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 ใช่อย่างนั้นนะครับ
มาแม่น้องติมจะลองตัดดูจะได้ไหมเนี่ย คนวันนี้จะมาบอกนะแก้ข่าวว่าวันนั้นเป็นต้นมังคุดจริงๆนะเนี่ย แล้วก็สตาร์ทเครื่องนี่นะตอนนี้เราจะเอานี่ขึ้นตอนนี้แม่น้องไอติมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ อันนี้ นี่เราก็จะตัด
เอาแม่น้องไอติมถือไว้ถือไว้ไม่ต้องตัดต่อนะครับ ไม่ต้องตัดต่อเลยนะครับก็ก็ถ่ายสิครับถ่ายผมสิครับจะได้รู้ว่าต้นนี้มังคุดจริงๆนะครับ
เดี๋ยวจะมาตัดต่อแล้ว
ไม่ต้องตัดต่อนะครับ ตัดจริงๆเลยครับ
อืมเกือบ เนี่ย ต้นมังคุดนะคะ
ต้นมังคุดจริงๆนะครับ
เป็นต้นของแม่น้องไอติมตัดนะคะ เนี่ย นี่เรา
ขาดแล้วครับวันนี้ครับ
ขอมาชี้แจงให้ เอฟ ซี ทุกคนแบบว่าไม่ต้องเข้าใจผิดนะคะ นี่ค่ะ
ครบนาทีบ่
อันนี้เราก็ตัดต้นมังคุดลงแล้วนะ ตอนนี้ต่อไปเราก็จะเก็บรอเก็บมังคุดตอนนี้ กิ่งก้านสาขาเขาเนี่ยไปเผานะคะ ทุกคนเราตัดแล้วเนี่ยต้นมังคุดเนี่ยเราจะตัดอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้ตัดประชดอะไรนะคะ เราจะปลูกทุเรียน ก็มาขอแก้ข่าวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้าใจผิดว่าแม่น้องไอติมทำคลิปเล่นมั่งอะไรมั่งไม่จริงไม่ใช่ต้นมังคุดเนาะ อ้าว บันนี้แม่น้องไอติมจะขอ แปลงอันนี้เอาขอชี้แจงก่อนแปลงอันนี้เราจะปลูกทุเรียนอยู่แล้วนะเพื่อนๆจะปลูกทุเรียน
จะปลูกทุเรียนครับ ไอ้ไอ้ที่เห็นทุต้นมังคุดที่ยืนยืนอยู่ข้างหลังนี้จะตัดตัดออกทั้งหมดนะครับ เพราะแปลงนี้มังคุดเขามีห่างๆนะครับเขาเขาไม่โทษทีนะครับผมจะเหวี่ยงกล้องไปทางนู้นเลยนะครับไม่เหมือนแปลงนู้นมังคุดจะเต็มรูปแบบเลยนะครับ
แต่อันนี้
ฝั่งนู้นมังคุดจะเต็มรูปแบบ ไอ้แต่แต่ที่เราจะตัดตรงนี้คือมังคุดเขามีห่างๆนะครับมีไม่กี่สิบต้นนะครับไอ้นู่นครับนู่นนู่นครับ ไอ้ต้นนี้ก็จะทำการตัดเหมือนกันนะครับเราเลาะใบเขาออกไปก่อนนะครับแต่ทีนี้เราจะปลูกทุเรียนตรงตรงนี้นะครับตรงนี้นี่นี่ปลูกตรงนี้นะครับทีนี้เราจะ เราจะให้เขาเป็นพี่เลี้ยงของทุเรียนก่อนนะครับเราถึงจะตัดต้นมันออกนะครับสำหรับฝั่งนู้นก็เป็นมังคุดเต็มพื้นที่นะครับแต่สำหรับทุเรียนแปลงนี้เราจะลงก็ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับอ่ามันเป็นที่โล่งๆอย่างนี้แล้วก็มีมังคุดไม่กี่ต้นนะครับมันมีอยู่คลิปคลิปสั้นนั่นแหละครับเป็นคลิปสดที่แม่น้องไอติมวันนั้นมังคุดเขาก็ออกมาราคาจากเก้าสิบเหลือสี่สิบบาทเขาก็จะทำมาตัดเขามามาสร้างคอนเทนต์ว่างั้นเถอะแล้วก็เกิดมีอ่า เอฟ ซี หลายท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่ต้นมังคุด
อ่าเข้าใจผิดกัน
เราเข้าใจผิดกันนะครับ
นี่ค่ะ มันเป็นต้นมังคุดนะคะ อันนี้ลูกมันแต่เราเก็บ
นี่นี่ครับเอาเอาให้ดูดูเต็มๆเลยครับ
นี่ค่ะ
มังคุด
อันนี้
ต้องบอกตามตรงนะครับมังคุดมีสายพันธุ์เดียวในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
แต่ละพื้นที่ไปปลูกรสชาติจะไม่เหมือนกันนะครับแต่บอกตามตรงว่ามังคุดมีสายพันธุ์เดียวนะครับไม่เหมือนทุเรียนมีเป็นร้อยๆสายพันธุ์นะครับ อ้าวแม่น้องไอติมครับ
เพราะรุ่นนี้ก็จะหมดเลยนะเพื่อนๆเอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติม
เดี๋ยวดิ ให้บอกก่อนครับไอตอนนี้เขาจะหมดจากภาคตะวันออกไปแล้วมังคุดตอนนี้เขาไปอยู่ทางภาคใต้เป็นคิวทางภาคใต้แล้วนะครับมังคุดนะครับเอาแม่น้องไอติมครับจัดเลยครับ
ใช่ แม่น้องพญาหนวดบอกแล้วแม่น้องไอติมก็ขอจบคลิปแล้วบัดนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้โชคดีมีเงินใช้อย่าลืมทำงานด้วยนะคะสวัสดีค่ะ